ไปโดนอะไรมา ทำไมมอมแมมอย่างนี้ ฮะ ใครทำ หันหน้ามา ใครทำ หืเป็นอะไรทำไมเปื้อนอย่างนี้ ใครทำหนู ตอบ หื ใครทำ ฮะ ไม่จะถามส้มตอนไม่ต้องตอบแทน ส้มตอนใครใครทำหนู เปิดขนาดนี้ ฮะไปเลอะเทอะอะไรมา มาทั้งตระกูลเลยทีนี้มาทั้งครอบครัวดูสิพ่อไปโดนอะไรมา เล่าบอกสิ ไปโดนอะไรมา ส้มตอน ไม่เอาเสื้อผ้าจะเปื้อน มานี่เลยมาถามก่อน ใครทำหนู ใครทำหนู